สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ เรายังอยู่ใน Question Answer ปุจฉาวิสัชนาหัวข้อที่ แปดสิบสอง แปดสิบสาม และ แปดสิบสี่ นะครับ ก็คือเป็นเรื่องราวที่หลังจากที่เราเรียนบัญญัติสิบประการของโมเสสแล้ว เรามาดูชีวิตของเราครับว่า ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์ เราสามารถรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ได้หรือไม่เมื่อวานนี้ผมได้ แบ่งปันให้กับพี่น้องไปแล้วนะครับว่าเราในฐานะเป็นมนุษย์นั้นเราไม่สามารถรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางครับ เราต้องพึ่งในพระคุณของพระเยซูคริสต์ ผู้ได้ทรงสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน เราตอบสนองต่อพระองค์ด้วยการรับเชื่อในพระองค์ พี่น้องครับเมื่อเรารับเชื่อในพระองค์เราไม่ได้พึ่งคุณงามความดีของเราเอง เราไม่ได้พึ่งการกระทำดีของเราเองเพื่อจะได้รับความรอด แต่เราพึ่งการกระทำดีคุณงามความดีขององค์พระเยซูคริสต์ และในข้อที่แปดสิบสามครับพูดถึงเรื่องบาปแห่งการละเมิดนั้นแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมันชั่วร้ายเท่ากันหรือเปล่า เราก็ได้รับคำตอบไปแล้วนะครับว่าบาปแต่ละอย่างแต่ละเรื่องนั้นชั่วร้ายไม่เท่ากันมีบาปบางอย่างชั่วร้ายมากกว่าบาป อื่นๆ อันนี้นะครับได้พูดถึง ความแตกต่างระหว่างหลักคำสอนของคริสเตียนที่ถูกต้อง กับลัทธิเทียมเท็จหรือกลุ่มคริสเตียนที่สอนผิด ว่า เราต้องพึ่งในพระคุณและ เราต้องพึ่งในความดีของเราถึงจะได้รับความรอดซึ่งเป็นคำสอนที่ผิดครับ คำสอนที่ถูกต้องก็คือว่า เราเองนั้นต้องอาศัยและพึ่งพาในพระคุณ พระคุณเท่านั้น นะครับ ต้องคงเคยได้ยินว่า Sola Gratia Sola Gratia ซึ่งอยู่ใน Five Sola หรือหลักห้าเสาหลักของโปรเตสแตนต์เรานะครับ ก็คือว่า Gratia แปลว่า Grace ครับ Gratia แปลว่า Grace เพราะฉะนั้น Sola Gratia ก็คือ Grace only Sola ก็คือหนึ่งเดียวหรือ only พี่น้องครับเราได้รับความรอดเพราะเนื่องจากพระคุณเท่านั้นครับพระคุณหนึ่งเดียวเท่านั้นเองที่เราเชื่อศรัทธาในองค์พระเยซูคริสต์พระเจ้าของเรา พี่น้องครับเราจะเห็นได้ว่าหลักการที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าเราเห็นว่าความเชื่อคริสเตียนที่แท้จริงนั้น ไม่ได้พึ่งพระคุณของพระเจ้าตอนแค่เริ่มต้นเท่านั้นเอง ไม่ได้พึ่งพระคุณของพระเจ้าเพียงแค่ตอนเริ่มต้นชีวิตคริสเตียนเท่านั้น แต่พระคุณของพระองค์ยังดำรงอยู่ในชีวิตของเราและเรายังต้องพึ่งพาพระคุณของพระองค์ตลอดไปครับ พี่น้องครับ เราต้องพึ่งพาพระคุณของพระองค์ตลอดไปครับ เรายังต้องให้พระคุณของพระองค์ดำรงอยู่ในชีวิตของเราตลอดไปครับ พระเยซูตรัสว่าเราเป็นเถาองุ่นทั้งหลายเป็นแขนงผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขาผู้ที่จะเกิดผลมากเพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลยพี่น้องเห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่เราจะต้องตระหนัก ในขณะที่เราเรียนหลักข้อเชื่อบทนี้ พี่น้องครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ รายละเอียดในวันนี้นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญและน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวผมขอเรียนเชิญพี่น้องที่จะนมัสการพระเจ้าร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับเชิญครับ
เวลามารทดลองข้าขอพระคริสต์คุ้มครอง เมื่อศัตรูมาปองร้ายขอพระองค์รักษา เมื่อทรงเห็นข้าอ่อนใจ ขอทรงโปรดประคอง ทรงปกป้องพ้นภัยร้ายโปรดอ้อนวอนเพื่อข้า ขอพระองค์ทรงปราณีเมื่อมีภัยบีฑา อย่าให้ลงตามโลกี ยามมีความสุขกาย ขอให้ข้าคำนึงถึงการตรึงไว้เพื่อข้า ข้าขอถวายจิตใจ รับความสุขยิ่งใหญ่ ขอพระองค์ทรงสอนข้า เมื่อทุกข์ร้อนเข้ามา ขอพระองค์ทรงรักษา ให้ตัวข้าปลอดภัย เมื่อถึงคราวข้าต้องตายโปรดได้รับวิญญาณ ไปยังเมืองสุขสำราญ อยู่นั้นตลอดกาล
พี่น้องครับขออนุญาตทบทวนนะครับ เรายังต้องสารภาพบาปและพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าทุกๆวัน อยู่เรื่อยๆตลอดเสมอไป เพราะอะไรครับเพราะว่าเราต้องพึ่งพาพระคุณของพระเจ้า เราต้องติดสนิทกับพระเจ้าเหมือนอย่างที่พระเยซูบอกว่า ผู้นั้นจะเกิดผลมาก เมื่อเขาเข้าสนิทอยู่ในเรา เพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านทั้งหลายจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ความจริงที่เกิดขึ้นก็คือมนุษย์ยังคงกระทำบาปอยู่นะครับ แม้ว่าเขาจะผ่านการบังเกิดใหม่มาแล้วก็ตาม แม้ว่าเขาจะได้รับความรอดแล้วก็ตาม แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ปกติทำบาปนะครับ คือพูดง่ายๆว่า ธรรมชาติของเราภายใน ได้ถูกเปลี่ยนแล้วเหมือนอย่างที่พระคัมภีร์บอกว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์ผู้นั้นเป็นคนที่ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปและนี่เนี่ยกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งสิ้นทั้งนั้น พี่น้องครับเมื่อเราเป็นคนใหม่ เราอาจจะทำผิดบาปได้ พี่น้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนนะครับ เพราะอะไรครับเพราะนี่คือความจริงเรายังอยู่ในโลกของความบาปมนุษย์ยังคงกระทำบาปอยู่แม้ว่าเราจะ ผ่านการบังเกิดใหม่หรือเชื่อในพระเจ้าแล้วได้รับการสถาปนาได้รับการนับว่าเป็นผู้ที่ชอบธรรมแล้วในแต่ละวันเราก็ยังทำบาปอยู่ได้แต่เราไม่ได้ทำบาปด้วยปกติวิสัย เราทำบาปด้วยความพลาดพลั้ง เรา ทำบาปเพราะเราพลาดพลั้งพี่น้องครับไม่ได้เกิดจากความอยากที่จะทำบาป สิ่งที่ผมพูดนี้คือชีวิตคริสเตียนปกตินะครับ แต่ถ้าเรามีชีวิตคริสเตียนที่ไม่ปกติ พี่น้องครับเราตกอยู่ในหลุมพรางกับดักของมารซาตานแน่นอนครับมันสร้างให้เรามีใจปรารถนาที่จะทำบาปได้ แต่ถามว่าเมื่อเรามีใจปรารถนาที่จะทำบาปเราควรจะต้องทำอย่างไร คำตอบสั้นๆง่ายๆ ก็คือเราเองจะต้องกลับใจใหม่เพราะอะไรครับเพราะเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเราและเมื่อเราบังเกิดใหม่แล้วเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเราแล้วพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำการเตือนนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำการเตือนสติเรา เพื่อที่เรารู้ว่านั่นคือความบาปซึ่งไม่ใช่ปกติวิสัยของคนใหม่ ไม่ใช่ปกติวิสัยของ ผู้ที่ รับความรอดแล้วจะทำ ในเมื่อไม่ได้เป็นปกติวิสัยที่เราจะทำ เราเองก็เสียใจ และเรากลับใจใหม่สารภาพบาปขอการอภัยโทษจากพระเจ้า เพื่อนครับนั่นคือท่าทีกระบวนการที่เกิดขึ้น ในชีวิตของพวกเรา เหตุฉะนั้น นี่คือหลักฐานข้อหนึ่งที่จะพิสูจน์ว่าเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ในชีวิตของเราหรือไม่ เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเตือนเราครับ และเราจะเสียใจกลับใจขอการอภัยโทษจากพระเจ้า นั่นแหละครับคือหลักฐานครับ แต่ถ้าเราทำบาปแล้วรู้สึกเฉยๆ พี่น้องครับต้องกลับมาตรวจสอบชีวิตของเราใหม่ว่า ชีวิตของเรานั้นอยู่ห่างจากพระเจ้าแล้วครับเราไม่ได้ติดสนิทกับพระเจ้า เราไม่ค่อยได้ยินเสียงพระวิญญาณบริสุทธิ์ เสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นเมื่อตรัสก็เบาจนกระทั่ง เราไม่สามารถได้ยิน เพราะความดื้อรั้นของเราเพราะความไม่เชื่อฟังของเรา เพราะการปิดหูของเราที่จะรับฟังเสียงของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ อีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือว่า แม้ว่าเราจะไม่อยากกระทำบาปก็ตาม และเรามีความพยายามอย่างมากที่จะไม่กระทำบาปก็ตาม ท่านอัครทูตเปาโลท่านเห็นสภาพนี้ครับ คือสภาพการ ดึงกัน สภาพการ ต่อสู้ ของความอยากที่จะทำดี กับ การถูกดึงจากความบาป ที่ดึงเราลงไป การต่อสู้ตรงนี้เป็นการต่อสู้ที่รุนแรง สำหรับคริสเตียน ที่บังเกิดใหม่ คริสเตียนที่อยากจะเข้าหาพระเจ้าคริสเตียนที่อยากจะติดสนิทกับพระเยซู มันมีแรง ที่จะดึงเราออกอยู่เสมอ นั่นคือหลุมพรางกับดักของมารซาตานครับ นั่นคือตัวเก่าของเรา ที่มันกระตุกอยู่ จริงๆแล้วพี่น้องครับเราเรียนรู้มาแล้วครับว่าตัวเก่าของเราได้ถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้วถูกไหมครับ เมื่อเราถูกตรึงไว้กับพระคริสต์แล้วแต่ยังไม่ตายครับตัวเก่ามันยัง มีชีวิตอยู่แต่มันค่อยๆตาย ในช่วงเวลาเวลาของตัวเก่าที่ตายนั้นมีการกระตุกอยู่การกระตุกอยู่หมายถึงอะไรครับการที่เรายังทำบาปอยู่ การที่เราบางครั้งมีใจปรารถนาด้วยการล่อลวงของมารซาตาน หลายๆครั้งทีเดียวเราแพ้มันครับ และการกระตุกเนี่ย มันก็แรงและเป็นเหตุการณ์ที่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นในชีวิตของเราเลยแต่มันก็เกิดขึ้น พี่น้องครับพระอัครทูตเปาโลท่านได้เขียนไว้ในพระธรรมโรมบทที่ เจ็ดข้อที่สิบเก้าผมอ่านตั้งแต่ ข้อที่สิบแปดนะครับ ด้วยว่าข้าพเจ้ารู้ว่าในตัวข้าพเจ้าคือในเนื้อหนังของข้าพเจ้า ไม่มีความดีประการใดอยู่เลย เพราะว่าเจตนาดีข้าพเจ้าก็มีอยู่ แต่ซึ่งจะกระทำการดีนั้นข้าพเจ้าหาได้กระทำไม่ ด้วยว่าการดี นั้นซึ่งข้าพเจ้าปรารถนาทำ ข้าพเจ้าไม่ได้กระทำ แต่การชั่วซึ่งข้าพเจ้าไม่ได้ปรารถนาทำ ข้าพเจ้ายังทำอยู่ อ่านเลยไปจนถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ถ้าแม้ข้าพเจ้ายังทำสิ่งซึ่งข้าพเจ้าไม่ปรารถนาจะทำ ก็ไม่ใช่ตัวข้าพเจ้าเป็นผู้กระทำ แต่บาปซึ่งอยู่ในตัวข้าพเจ้านั้นเองเป็นผู้กระทำดังนั้นข้าพเจ้าจึงเห็นว่าเป็นกฎอย่างหนึ่ง คือเมื่อใดข้าพเจ้าตั้งใจจะกระทำความดี ความชั่ว ก็ยังติดอยู่ในตัวข้าพเจ้า เพียงครับ เราจะเห็นธรรมชาติตรงนี้ที่เกิดขึ้นก็คือมีกฎอย่างหนึ่งครับ กฎนั้นก็คือ เมื่อใดที่เราตั้งใจจะทำดี ความชั่วก็ยัง ติดอยู่ในตัว กฎนี้ครับเป็นกฎที่หนีไม่พ้นจนกระทั่งเราตายครับ กฎนี้ทำให้เราเห็นความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่า เราผู้ซึ่งบังเกิดใหม่แล้วก็ยังคงกระทำบาปอยู่ คนของพระเจ้านะครับทุกคนครับ ก็ต้อง struggle หรือดิ้นรนต่อสู้กับการที่เราจะต้องรักษา ความบริสุทธิ์ของเราอยู่เสมอ และการต่อสู้นั่นเองพี่น้องครับ ทำให้เราเห็นหลักที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่าหลักการแห่งการพึ่งพาพระคุณของพระเจ้าที่เราได้พูดไปเมื่อวานนี้ครับ การที่ทุกคนในพระคัมภีร์เราเห็นนะครับเว้นไว้แต่พระเยซูพระองค์เดียวเท่านั้น ทุกคนไม่สามารถรักษาชีวิตของตนทั้งชีวิตให้บริสุทธิ์อย่างสมบูรณ์ได้ ในฐานะที่เราเป็นคริสเตียนนะครับเราควรจะรับรู้และตระหนักถึงเรื่องนี้ แท้จริงแล้วเราไม่มีค่าครับ เราไม่มีค่าในตัวเราเอง แต่เราต้องพึ่งพาพระเจ้าอย่างสมบูรณ์ พึ่งพาพระองค์มากขึ้นเรื่อยๆ และชีวิตของเราก็จะบริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆ พี่น้องครับ พระคัมภีร์ท่านอัครทูตเปาโลผมอยากจะยกมา เป็นบทสุดส่งท้ายในวันนี้ครับ ในข้อที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับ ของพระคัมภีร์โรมบทที่เจ็ด ท่านกล่าวไว้ครับว่า เพราะว่าส่วนลึกในใจของข้าพเจ้านั้นก็ชื่นชมในธรรมบัญญัติของพระเจ้า แต่ข้าพเจ้าเห็นมีกฎอีกอย่างหนึ่งอยู่ในอวัยวะของข้าพเจ้า ซึ่งต่อสู้กับกฎแห่งจิตใจของข้าพเจ้า และชักนำให้อยู่ใต้บังคับกฎแห่งบาป ซึ่งอยู่ในอวัยวะของข้าพเจ้า โอยข้าพเจ้าเป็นคนที่น่าสมเพชอะไรเช่นนี้ ใครจะช่วยให้พ้นจากร่างกายแห่งความตายนี้ เราเห็นได้ว่าแม้กระทั่งอัครทูตเปาโล ท่านเป็นผู้รับใช้ ท่านเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ในความเชื่อ ท่านก็ยังดิ้นรนต่อสู้กับความบาปอยู่นี้เอง พี่น้องครับเมื่อเราดูพฤติกรรมของเราในการทำบาป พี่น้องครับ ขอโปรด อย่าทำอย่างเดียวก็คือ อย่าเลิกที่จะสู้กับความบาปครับ เราต้องยอมรับว่าเราทำผิดทุกวัน ในด้านความคิดคำพูดและการกระทำแต่ในอีกด้านหนึ่ง เราต้องอย่าท้อใจและหมดกำลังใจ อย่าเลิกที่จะต่อสู้กับ การที่เราจะไม่ทำผิด ทั้ง ความคิดคำพูดและการกระทำ ในทุกๆวันครับเรามีความหวัง และเราพึ่งพาในอำนาจ ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพาพระคุณของพระเจ้า ที่จะทำผิด ในเรื่องต่างๆน้อยลงน้อยลง การพึ่งพาพระเจ้าคือการต่อสู้ของเรานะครับ พี่น้องครับเราไม่ได้ต่อสู้ด้วยตัวเอง เราไม่ได้ต่อสู้ด้วยกำลังของตัวเอง เราไม่ได้ต่อสู้ตามแบบฉบับของเรา แต่เราต่อสู้ตามแผนการตามแบบฉบับของพระเจ้าครับ นั่นคือการอธิษฐาน การอ่านพระคัมภีร์ การพึ่งในพระคุณของพระเจ้าตลอดเวลา ยิ่งเราพึ่งในพระคุณของพระเจ้าตลอดเวลามากเท่าไหร่ เราก็จะบริสุทธิ์มากขึ้นเท่านั้น เราก็จะสามารถต่อสู้กับความบาปโดยวิธีของพระองค์ ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่าน ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับคำสอนพระวจนะของพระเจ้าในวันนี้ ขอทรงโปรดนำพาพวกข้าพระองค์ทั้งหลายในการที่จะรักษาความบริสุทธิ์ โดยพึ่งพาพระคุณของพระองค์ตลอดไป ขอฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการชำระให้บริสุทธิ์ในชีวิตของข้าพงหลายจะเกิดขึ้นจริง ด้วยความเชื่อศรัทธาและพึ่งพาพระองค์ กราบทูลในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าอำนวยพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับ สวัสดีครับ